เลสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำนายผลและอัตราต่อรองพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่น 2019-2020 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019-2020 เลสเตอร์ปะทะแมนยูไนเต็ดวันที่ 26 กรกฎาคม ณ สนาม King Power Stadium เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เลสเตอร์ซิตี้ทีมจิ้งจอกสยามของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ล่าสุดพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์ยับเยิน 0-3 ตอนนี้รั้งอันดับที่ 5 ของตารางมี 62 แต้ม ตามหลังอันดับ 3 และ 4 แค่แต้มเดียว โอกาสจบด้วยท็อป 4 เป็นไปได้แน่ๆ ถ้าเปิดบ้านชนะแมนยูไนเต็ดได้ในเกมนัดสุดท้าย สภาพความพร้อมของทีมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บให้ปวดหัว เพราะทั้งเจมส์แมดดิสัน เบนชินเวล และคริสเตียนฟุกบาดเจ็บเปลี่ยนฤดูกาลกันเป็นที่เรียบร้อย ชากราโซยุนซูติดโทษแบนใน 2 นัดสุดท้าย รวมถึงริคาโดเปเรราแบ็กจอมบุกที่เดี้ยงยาวไปก่อนหน้า ในรายของมาร์คอัลเบอร์ตันรอทดสอบความฟิต คาดว่าคงจะจัดชุดทีมที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แคทเปอร์ชไมเคิลเฝ้าเสา จอห์นนี่อีแวนเป็นตัวหลักในเกมรับ วิเฟตเอนเดดี้ ยูดี้ติลมอง และลุคโทมัสคุมแดนกลาง อาโยเซ่เปเรสผนึกกำลังกับเดมารายเกลสร้างสรรค์ปั้นเกมรุกให้กับเจมี่วาร์ดี้รับบทหัวหอกหน้าเป้าล่าตะข่าย ส่วนแมนยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชา ไร้ชัยมา 2 เกมติดต่อกัน นัดก่อนแพ้เชลซี เกมล่าสุดเสมอเวสต์แฮม พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ดั่งใจ ตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของตารางมี 63 คะแนน ถือว่าเกมนี้สถานการณ์ดีกว่าคู่แข่ง เพราะหวังเพียงผลเสมอ ก็พอที่จะคว้าตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนแล้ว ส่วนถ้าแพ้ก็ยังลุ้นให้เชลซีพ่าย ก็จะกลายเป็นแมนยูได้สิทธิ์จบท็อป 4 ความพร้อมของเกมนี้ขาดไปเพียงแค่เอริกไบยี่ที่บาดเจ็บลงสนามไม่ได้ ที่เหลือฟิตพร้อมลงสนาม คาดว่าดาวิด ดีเคอาจะเฝ้าเสา แผงหลัง 4 คนแน่นๆ ประกอบไปด้วยทิโมธีโฟซูเมนซ่า วิกตอร์ ดิเดเลฟ แฮร์รี่แม็กควาย และเบรนดอนวิลเลียม ส่วนเกมแดนกลางพอป็อกบา เนมันยามาติด เมสันกรีนวูดลงประจำการ บรูโน่แฟร์นันด์พร้อมสร้างสรรค์เกมรุก โดยมีมาคัสแรชฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาวเป็นกำลังหลักล่าตะข่ายในแดนหน้า การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คู่ระหว่างเลสเตอร์กับแมนยูไนเต็ด ทีมจิ้งจอกสยามแพ้ 2 จาก 3 นัดหลังสุดเรียกได้ว่าสะดุดมากเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งปีศาจแดงก็ไร้ชัยมา 2 นัดติด ถือได้ว่าฟอร์มช่วงโค้งสุดท้ายกินกันไม่มาก แต่จากสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุด เลสเตอร์ไม่เคยเอาชนะแมนยูได้เลย รวมถึงสภาพความพร้อมของทีมที่เจ้าบ้านประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคน สวนทางกับทัพปีศาจแดงที่ขุมกำลังฟิตพร้อมลงสนามแทบจะสมบูรณ์ อัตราต่อรองมีความเห็นว่าแมนยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ จากกระแสข่าวที่ว่าเลสเตอร์จะทาบทามดึงตัวนักเตะทีมชาติไทยย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ล่าสุดคุณอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ เปิดเผยกับสื่อถึงโอกาสที่แข้งไทยจะไปค้าแข้งกับเลสเตอร์ เรามองตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อทีม และมองว่ามีนักเตะคนไหนที่มีความสามารถมากที่สุดในประเทศไทยเราก็จะทำ เรื่องนี้ผมไม่เคยหยุดคิด แต่มันต้องหาคนที่เก่งจริงๆ ซึ่งถามว่าตอนนี้มีหรือยัง คงต้องช่วยกันหาดูกันต่อไป แต่ถ้ามีขึ้นมาและประสบความสำเร็จเราก็พร้อมแน่นอน เราก็มองหาทั่วโลก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเจอคนคนนั้น เราจะเป็นคนแรกที่เราเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นน้องคนไหนก็แล้วแต่ เลสเตอร์จะไปนำตัวนักเตะคนนั้นเข้าสู่ทีมให้ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีก่อนหน้า คุณภุชงค์ มัสยวาณิชรองเลขาธิการเลสเตอร์เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแล้วว่า ทีมชาติไทยยังไม่ได้อยู่อันดับ top 70 ของโลก โอกาสที่จะเล่นในลีกอังกฤษยังมีอุปสรรคในเรื่องของวีซ่าและ work permit ทว่ายังสามารถไปค้าแข่งในลีกยุโรปประเทศอื่นได้ ในแบบเวลา 2-3 ปีแบบไร้ปัญหา และหาทางดันตัวเองเข้ามาสู่ลีกแดนผู้ดีได้ในภายหลัง